สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะย่าอาชีนะคะ ก็เห็นบ่าวนกนะคะ มาสอบถามบ่าวนกนะคะว่า
สอบถามบ่าวนก
พื้นที่
พื้นที่ตรงนั้นแหละ
เคลียร์เสร็จเรียบร้อยหรือยัง
พื้นที่ที่มีปัญหาเนาะ
ที่ข
ยังเหรอพี่นก
ยะนะเขาเก็บให้หรือยัง
ไม่
ไม่เก็บเลยเนาะอืม
เขาไม่เก็บให้เลยเหรอเขาบอกว่ายังไง
ว่าอีก10 วัน
10 วันเลยเหรอ อันนี้ก็เกือบจะ1 อาทิตย์แล้วนะ
เรารอดูนะครับอีก10 วันเนาะ
อ๋ออีก 10 วันแล้วเขาจะมาอันนี้ให้เนาะ อืม
เอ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 นาสั่งบันไอ้หนึ่งอาทิตย์แล้วครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว
แล้วก็ให้
อ๋ออีก3 วันครบ1อาทิตย์
อีกส
โอ
ใช่
อ๋อ
จะ1 อาทิตย์แล้ว
้
แล้วก็เขาขอขยายระยะเวลาไปอีก10 วันใช่ไหมพี่นก
ใช่
โอ้
ก็ยังไงก็
รีบมาเคลียร์นะคะเนาะ
มาทำความสะอาดหน่อยนะครับผม ชาวบ้านอยู่ใกล้ๆเขาเดือดร้อนเนาะ
อืม ทำให้น้องให้เขาด้วยแบบนี้แหละ
ใช่ ตรงนี้
เรา
มี
เห็นไหม
สงสารเขา
แต่คนเขาเน้นว่า
พื้นที่ของป้าคำใสคือเคลียร์แล้วนะ
ค่อยก็เลยบอกว่าอย่าหวังมันจะมาทำที่แค่เน้นใส่ช่องเจ้าน่ะ ขนาดตรงนี้มันยังทิ้งลงห้วยหมดเลย
เนาะ
อืม
เออพอลงเท้งหมดเลย
โอ้
อ่า
แถมยังบอกว่าน้ำพัดมาน้ำที่ไหนมันจะพัดมาทางนี้ น้ำก็ต้องไปทางโน้น
อ่า
เออจ้างให้ก็ไม่มาทำหรอก
อ่า
มันไม่เก็บจ้าง100%
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราก็รอดูเราเขา
อ่า
อืม
บอกว่า10 วันเดี๋ยว
เด้อ
ใช่ เดี๋ยวรอดูว่าจะมาหรือไม่มาก็ต้องมานะ
อ่า
เพราะว่า
อืม
มันยังไม่
ทำให้น้อยเนาะ
ใช่
ยังไม่สมบูรณ์
ทำให้น้อย
ก็ดู
นะคะ
อย่าทำแบบนี้เลย
ร้านต่างๆเป็นตัวอย่างนะครับเขาเก็บของไปนะเขาก็
ใช่ ของป้าคำใส
ดูของป้า
ทำความ
แก
คำใส
สะอาดนะครับ
ก็ทำความสะอาดเรียบร้อย
สะอาดมาก
ใช่
ใช่
ทำความสะอาดมากของป้าใสนะแล้วแกจะทำให้เลยเพราะว่า
อืม
เราอยู่เศษปูนเศษอะไรเราต้องเก็บให้เขาเพราะ
ใช
ใช่
ว่าเขาก็เป็นสวนเมื่อทีแรกเขาก็ไม่มีอะไร
่ ใช่
เรามาอยู่เราก็ของเราเราต้องเก็บไปให้หมด
ให้มันเป็นที่ดินเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
เดิมเหมือนเดิม
เราอยากจะปลูกผักปลูกอะไรก็ได้นะพี่นงเนาะ
ปลูกกล้วยที่นั่นน่ะเขา
อืม
อ๋อแกอยากปลูกกล้วยเหรอ
ยายเขาปลูกกล้วย ที่เขาปลูกกล้วยเนาะนก
อ
แม่เขาปลูกกล้วยืที่เก่านะคะ
ม
ขอบคุณนกมากนะคะขอบคุณนกมากๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะนก
อืม
ค่ะก็
นะคะสำหรับที่นี้
ครับผม
รีบๆมาเคลียร์เนาะพี่นกก็รอเนาะ
ก็สวัสดีค่ะ อ่ะจ้ะ
รอให้เขามาเคลียร์พื้นที่นะคะ
รอนะครับ
ไปอะไรมา
อีก 3 วันนะครับ
ได้อะไร
เป็นกำลังใจให้
ถึง1 อาทิตย์เนาะ
โอ้ผัดไทย
พี่นกนะคะทุกคน
ผัดไทยได้ผัดไทย
อะไรอ่ะ โอ้ซื้อมาซื้อนะ
จากใจชาวบ้านนะครับผม
โอ้
บอกตูมเหรอ
อืม
โอเค พี่นกก็บอกแล้วนะคะกำหนดการเนาะประมาณ10 วันนะคะ ก็จะมาเคลียร์พื้นที่ให้นะคะ แต่เรายังไม่ได้ไปดูพื้นที่ตรงนั้นเลยเนาะ
เรา เรายังไม่ได้ไปดูนะครับแต่ว่า
ใช่
ใครไปผ่านไปผ่านมาเนาะมันก็ดู
ใช่มัน
เศษปูนเศษอะไรมัน่ก็เกะกะนะครับ
ใช จริง เพราะว่า
อืม
มันเป็นชิ้นใหญ่ ๆ เลยเนาะ
ใช่ อย่างน้อยเนาะก็เก็บ ให้เป็นที่เป็นทางกว่านี้หน่อยนะครับ
ใช่
อันนี้มันบ่งบอกถึงว่ามันไม่มีความรับผิดชอบเลย
สุดยอดเลย แม่วิว
แม่บิว
อ๋อ
แม่วิว
ฝากถึงนะครับ
วันนี้แอดวิวมีลูกแล้วหนึ่งนะคะ
เอ้ย
โอ้โห
<laughs>
นับตังค์
เงินทอนให้แม่แนนด้วย
สมใจไหม
สมใจมาก
คิดถึงป้าวิวอ่ะ สมใจป้าวิวได้เล่นด้วยแล้วล่ะ รีบปิดเถอะเนี่ย บอกใครคะ
ไม่แรงนะ
บ อกใครคะ
ขายอะไรนะหนูขายอะไรนะ ซีบัตทอนเหรอ
เอาพูดดิ
ซิปาทอน เออ
ปลาจิบทอน
อ๋อปลาซิปาทอน
หนูขายปลาซีบัตทอนเหรอ
มีปลาทูด้วย
มีปลาทูด้วย มีอะไรด้วยกาแฟมีไหม
ขาย ของก็เป็น
กาแฟเพื่อสุขภาพมีใช่ไหม มี
ฝากอุดหนุนเนาะ
โอ้หนูขายเท่าไหร่
บาท
3 บาท
สามบาท
อ๋อ
3 บาทมันไม่แพงขึ้น 30นะ
ไม่อยากไปเดี๋ยว ตัวต่อยอ่ะ
อ้าว ซื้อ เดี๋ยวซื้อขนมมา ใครว่า
ได้แม่ใหม่ยัง
ยัง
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 ยังอีกเหรอ
<laughs>
อ่ะจริงๆจะเอาแม่ใหม่จริงๆเหรอ อ้าว
มาเลย
มันยังติดสมอยู่อ่ะ
อืม
แต่มันก็เหลือบๆ
มันเหลือบ
ก็นั่นแหละ ถ้าเบิง
ลงอีรอบนึงเนาะ
แชมพูม่วง
อืม
ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม
เฮ้ออันปั๊บ เอาแชมพูนั้นลงนั้นได้
เท่านี้นะ
บอก
มันอันนั้นลงถ้วยเดียวจ้ะ
อยู่ทางไหน
แบมแบมแบม
BM ก็ไปเที่ยวนะเอ้ยแอนจะยอมบ่
โอ้ฝน
เฮ้ยจัดไปนะคะช่างแอนนะคะ
ช่างแอนนี่แหละเราเห็นแล้วช่างพี่แอนเราจะมาจ้างพี่แอนนี่แหละย้อมผมให้
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งนะพี่แอนได้ลูกค้าแล้วหนึ่งนะ
ใช่แต่ตอนนี้เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพักก่อนพักอันนี้ก่อนให้มันยาวๆก่อน แต่ค่อยอยากจะไปทำให้ผมมันตรง
กิฟอยู่นี่ค่ะ
แต่งรูปหน่อย
พี่แอนพี่แอนยืดผมเป็นไหม
วิวเอากิฟเลย
มันไม่เสร็จสักทียืดผม
เออเออ อะไรนะ
ก็เสร็จแล้วนะคะสีผมแอดมินนะคะ เนี่ย ได้ออกมาเป็นสีนี้นะคะก็
แต่ตรงโคนมันก็ยังติดส้ม
ใช่เหลือบๆมันเป็นทองๆอยู่เนาะ แต่ก็โอเคอยู่
มันก็เทาอยู่นะ
เทาเหลือบ
เหลือบเขียว
นะทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่แอนหน่อยแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
บ๊ายบายน้องยุงลาย ทำไมทำปากอย่างนั้นน่ะ
เป็นไงทุกคนสีผมนะคะวันนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ช่างแอนจัดให้นะคะ เป็นช่างทำผมประจำร้านนะคะช่างทำสีผมประจำร้านนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรสีเทาเหลือบเขียวๆเนาะ ใช่ไหมวิว
อือฮึ เทาเหลือบเขียวแต่เขียวมันก็นิดนึงนะหนอกเทาเยอะอยู่
เพราะว่าผมเราอ่ะเป็นสีทองเนาะเราลงสีเทามันก็จะได้
อืม
มันเขียวๆนิดนึงถ้าผมเราเป็นสีขาวเลยอ่ะ
ใช่
มันจะได้สีตามที่ใจต้องการนะคะทุกคน แต่มันก็
เนี่ยอืม
สุขภาพผมเนาะ
อืม
โอเค เรียบร้อยนะคะ
แกใส่เลยใช่ไหมคะ
สีผมของเรานะคะมาอัปเดตนะคะทุกคนสีผมนะคะ
ใส่นิดเดียว
ยังไม่มูนะ
หนูใส่หมดเลยเหรอ อ่ะหนูใส่เองนะ
เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะจะทำสีอะไรก็ จะรอติดตามนะคะทุกคน แบบแปลกอะห่างจากสีเดิมเยอะเลย สีเดิมแบบมันจะเป็นสีส้มๆแล้วนะคะเพราะว่าสระผม บ่อยแล้วก็ทำนานแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาสีเขียวมาลงอีกนะทุกคน เอาสีเขียวมาลงตรงที่เดิมของมันอะ จัดไปนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ สีเขียวของเรานะคะ ต้องไปหา อยู่ที่บ้านก่อน ต้องค้นหาก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่ เดือนที่แล้ววันที่ย้ายองค์ปู่นะคะ หายังไงก็หาไม่เจอนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพลิกบ้านหาแล้วก็มาให้พี่แอนลงสีเขียวให้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคทุกคนอัปเดตนะคะ สีผมใหม่ โอเค จะเป็นสีเหมือนสีฟ้าๆอยู่นิดนึง จริงๆอยากได้สีฟ้าลงด้วยนะคะ แต่ว่า วันนี้สีฟ้าไม่มี สีน้ำเงินก็ไม่มีนะคะ ก็เลยได้แค่สีนี้ เดี๋ยวถ้ารอบหน้านะคะทำสีอะไรเดี๋ยวอัปเดตใหม่นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะ โทรเข้ามาได้นะที่เบอร์ 0927947526 นะคะ 0985655266 นะคะ และอีกเบอร์นะ 0632425644 นะคะ หรือ Line @TP Skin Official เข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย